สถานีวิทยุสราญรมย์ AM1575 การทูตเพื่อประชาชน
เพื่อไทยก้าวไกลทันโลก
อรุณสวัสดิ์คร
สวัสัดีค่ะ
บ สวัสดีครับ น้องฟิวเจอร์
คนเดิมค่ะ
ครับผมแล้วก็ ยินดีต้อนรับนะครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน
ค่ะ
นะครับและผู้ชมผ่านทาง YouTube saranrom radio ทุกท่านนะครับ
ค่ะ
มาสู่รายการเราคืออาเซียนนะครับของกระทรวงการต่างประเทศนะครับสถานีวิทยุสราญรมวิทยุการทูตเพื่อประชาชนนะครับจริงๆต้องเรียกว่าวิทยุการทูตของประชาชนเลยนะเพราะว่าเราต้องการให้
เราคืออาเซียนนะคะ ค่ะ ชมรม ค่ะ
ประชาชนทุกท่านเนี่ยนะครับมีส่วนร่วมแล้วก็เข้ามา
ค่ะ
ให้ความคิดเห็นด้วยแล้วก็ มาพูดคุยกันนะฮะจริงๆอยากให้มีการติดต่อสื่อสารกันมากๆนะครับมีช่องทางการติดต่อได้มากมายนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แฟนรายการที่ติดต่อรายการ เขียนจดหมายมาคุยกันหรือตอบคำถามมาเนี่ยเป็นประจำเนี่ยขอขอบคุณมากๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สำหรับ ผู้ที่ไม่เคยฟังรายการนี้มาก่อนแล้วหมุนมาเจอเนี่ยอย่าเพิ่งตกใจว่าเอ้ยมันมานั่งคุยอะไรกันนะลองฟังดูก่อนว่ามันน่าสนใจไหมนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
เรามีสาระความรู้พัฒนาการล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องของอาเซียนมาเล่าให้ฟัง
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ใครไม่รู้เรื่องอาเซียนเขาเรียกว่า
ตกกระป๋องไปเลย เชยไปเลย
เซอร์ ใช้คำว่าเซอร์
<laughs> แรง
แรงไหมแรงนิดนึงนะครับไม่ได้นะครับต้องรู้เกี่ยวกับเรื่องอาเซียนใช่ใช่เดี๋ยวคุณอันนี้เอาสโลแกนรายการคุณต่อยอะไรมาป่ะเนี่ย
<laughs> คุยกับชาวบ้านไม่รู้เรื่อง ไม่รู้
คุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
มันมีมานานแล้วแหละพี่อ๊อฟ
ไม่ใช่ มันมานานแล้วโอเค นะครับก็อย่าเชยนะครับต้องอัปเดตตัวเองนะครับทำให้ตัวเองเนี่ย
<laughs>
มีข้อมูลที่ทันสมัยแล้วก็ ทราบความ
ค่ะ
ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของอาเซียนด้วยเพราะว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับปลายปีนี้ 2558 ประเทศไทยจะเป็นส่วนหนึ่งของ
ประ
อาเซียน Community
ค่ะ หรือประชาคมอาเซียนนั่นเอง
ถูกต้องนะครับซึ่ง
ค่ะ
มีความร่วมมือกันใกล้ชิดในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นด้านการเมืองและความมั่นคงด้านเศรษฐกิจและก็ด้านสังคมและวัฒนธรรมนะครับ
ด้านเศรษฐกิจ สังคมวัฒนธรรมค่ะ
วันนี้เริ่มรายการแปลกใหม่นิดนึงเนื่องจากว่า คราวที่แล้วเนี่ยจริงๆน้องฟิวเจอร์ก็เตรียม
ค่ะ จดหมาย
จดหมายมาอ่านอยู่แล้ววันนี้เลยอยากจะให้น้องฟิวเจอร์ลองอ่าน
ค่ะ
จดหมายที่ทางผู้ฟังแฟนรายการตัวยงนะจริงๆแล้วเราคัดเลือกมานะครับแต่เราจะขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เขียนมาถึงเราอย่างไรบ้างนะครับ
ค่ะ
อ่ะลองดูสักหนึ่งฉบับซิเขียนว่าอะไรบ้างคะ
อ่าเขาได้
ไม่ต้องทั้งหมดก็ได้นะไม่ต้อง
โอเค
เอาเฉพาะที่เห็นว่าน่าสนใจที่เขียนมา
เขาติชมรายการมาว่าได้รับความรู้หลากหลายทุกมิติค่ะ เช่นเนื้อหาสาระดำเนินรายการได้น่าสนใจ ชอบตรงที่มีแขกรับเชิญมาร่วมสนทนาด้วย รู้สึกดีใจเลย
เขาหมายถึงฟิวเจอร์ไหมเนี่ย
อาจจะเป็นไปได้ เพราะว่า <laughs> คงเป็น
นะคะ
เป็นแขกรับเชิญคนแรกๆเนาะที่มาช่วยพี่ออฟจัดรายการ
เนอะ เหรอจริงเหรอ
อาจจะเป็นไปได้นะ
พี่จัดมา3 ปีแล้ว
<laughs>
<laughs> มีแขกรับเชิญพอสมควรแต่ว่า
ค่ะ
น้องฟิวเจอร์ก็ช่วย
ช่วงนี้
ในช่วงนี้นะครับ
ค่ะเขาบอกว่าฟังแล้วเพลิดเพลินค่ะ ข่าวต่างๆ ที่นำมาเล่ามาอัปเดตเนี่ยมีความ ทันสมัยอยู่เสมอ
นี่ไงเราถึงบอกไงว่าเราไม่อยากให้ตกเทรนด์
แล้วเขาแอบกระซิบมาบอกด้วยบอกว่าขอบคุณสำหรับของรางวัลนะคะ ได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อ้าวแสดงว่าเราไม่ได้โกหกนะ
ใช
เรามี
่ ของรางวัล
เรียกว่า ของเล็กๆน้อยๆแล้วกันมันไม่ได้เป็นของมีคุณค่ามากคุณค่า
ค่ะ <laughs> คุณค่า
จะเป็น สำเนียงนี้ทำไมเนี่ย
<laughs>
มีคุณค่าอะไรมากมายแต่ทางจิตใจแล้วเนี่ยด้วยความตั้งใจของเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราก็อยากจะส่งไปให้แล้วก็เป็นสิ่งที่ทางกรมอาเซียนเองเนี่ยก็ทำอยู่แล้วเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์แล้วก็เป็นสื่อ
ค่ะ ค่ะ
ให้สู่สาธารณชนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอาเซียน
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นยินดีอย่างยิ่งนะครับท่านผู้ฟังครับแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับกำลังใจ
ที่ติดตามกัน ใช
นะค่รับตรงนี้ ไม่ใช่ผมเป็นผู้ดำเนินรายการคนเดียวหรอกจริงๆแล้วเพราะว่ามีน้องที่น่ารักน่ารักอย่างฟิวเจอร์แล้วก็หลายๆครั้งเราก็จะเชิญเป็นผอ.บ้างละนะครับเป็น
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ผู้ที่น้องๆที่ทำงานโดยตรงแล้วก็ไปเข้าร่วมการประชุมมาบ้างละมาร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นรวมทั้งเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การประชุมที่ไปมา
ค่ะ
นะครับอีกสักฉบับเดี๋ยวพี่ขออ่านอันนี้นะครับ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยบ้านเดียวกัน บ้านเดียวกันกับเมื่อกี้นี้
อืม
นะครับแต่ว่า คิดว่าน่าจะพี่สาวน้องสาวหรือเปล่าไม่รู้นะ
ค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับคนที่ฟังอยู่ เข้าใจว่ารู้แน่ๆว่า ฉันของฉันจดหมายของฉันนะเขาขอบพระคุณจริงๆนะครับฝากส่งจุ๊บๆไปนะครับทาง
คุณชนแน่นอน ค่ะ
รายการด้วยละกันนะครับเขียนว่าสวัสดีครับคุณออฟสวัสดีค่ะคุณออฟนะครับติดตามเราคืออาเซียนมาตลอดนะครับชอบทุกช่วงของรายการเลยทั้งผู้ดำเนินรายการและสาระของรายการนะครับเขียนมาตอบคำถาม ด้วยนะครับแล้วก็เป็น
บอกให้พี่ออฟ
เรื่องขอให้คุณออฟแล้วก็ผู้ดำเนินรายการเราคืออาเซียนทุกท่านเนี่ยสุขภาพแข็งแรง
อืม
พรใดอันประเสริฐก็จงมีแด่ท่านนะครับ
ค่ะ
ขอให้กลับไปเป็นทวีคูณนะครับกับ
ค่ะ
แฟนรายการของเรานะครับขอบพระคุณมากๆจริงๆนะครับและช่วงนี้อย่างที่บอกมันอากาศแปรปรวนก็
ค่ะ ค่ะ ใช่
ดูแลตัวเองนะครับปลาย
พายุก็ยังเข้าเหมือนเดิม
ยังมีเข้ามานะที่ไหนน้ำท่วมก็ระวัง
เรื่อยๆใช่
ไม่ใช่เฉพาะเรื่องโรคหวัดนะน้ำกัดเท้าฮ่องกงฟุตคันตามนิ้วมือนิ้วเท้า
นึก
<laughs> กลากเกลื่อนต้องระวังด้วยนะครับ
ค่ะ
เอาละกลับมาในเรื่องของสาระของการประชุมนิดหนึ่งนะครับผลของการประชุม
ค่ะ
ที่คราวที่แล้วเราพูดค้างๆไว้นิดหนึ่งนะครับน้องฟิวเจอร์
ค่ะ
คราวที่แล้วพี่พูดเรื่องอะไรนะ จำไม่ได้แล้วอ่ะ remind พี่หน่อย
ที่ไปนิวยอร์กไงพี่ออฟ
ถูกต้อง ไปนิวยอร์ก
ค่ะ
ใครไป
รัฐมนตรีนายกรัฐมนตร
ครับผม
ีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ดีมากนะพูดถูกต้องดีมาก
และคณะค่ะ
ครับผม ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านประยุทธ์จันทร์โอชาท่านไปประชุมสมัชชาสหประชาชาติที่นิวยอร์ก
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ในขณะเดียวกันก็มีการประชุม
ค่ะ
ของอาเซียนด้วย
ค่ะ
นะครับซึ่งเล่าค้างไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเมื่อวันพฤหัสเนี่ยนะครับก็พูดถึงเรื่องของผลการประชุม Informal ASEAN Ministerial Meeting นะครับ
ค่ะ
IAMM Informal ASEAN Ministerial Meeting ซึ่งเป็นการประชุมระดับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ค่ะ อืม
ซึ่งเป็นครั้งแรกนะครับของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของไทยท่านปัจจุบันท่าน
ท่านดอนปรมัตถ์วินัยค่ะ
ครับผมท่านดอนปรมัตถ์วินัยนะครับท่านไปเข้าร่วมการประชุม
ค่ะ
ร่วมกับ ประเทศสมาชิกอาเซียนท่านรัฐมนตรีจากอีก9ประเทศ
ค่ะ ค่ะ
นะครับจริงๆมี2ประเทศที่ไม่ได้ส่งรัฐมนตรีมาเป็นระดับซอมระดับหัวหน้าเจ้าหน้าที่อาวุโสนะครับ
ค่ะ
เป็นสิงคโปร์และก็เวียดนามแต่อย่างไรก็ดีก็เป็นครั้งแรกของท่านก็ ถือว่าได้รับการต้อนรับอย่างดีจากประเทศสมาชิกอาเซียน
ค่ะ
เราพูดไปแล้วว่า อาเซียนเนี่ยได้ออกแถลงการร่วมเรื่องอะไร
อ่า
เรื่อง จำได้ไหม
เรื่อง ASEAN Ministerial Statement on Occasion of the
70th anniversary
30 anniversary of United
of the UN นะครับ United Nations ก็คือแถลงการร่วมที่เกี่ยวข้องกับการเฉลิมฉลองครบรอบวาระครบรอบ
ค่ะ ค่ะ
70 ปีของสหประชาชาตินะครับ
ค่ะ
พูดถึงบทบาทของสหประชาชาติในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสร้างสันติภาพและความมั่นคง
โอ้ค่ะ
เรื่องการพัฒนาแล้วก็สิทธิมนุษยชนนะครับ
ที่มนุษยชนค่ะ
รวมทั้งเราพูดถึงเรื่องของการประชุมสุดยอดอาเซียนหรืออาเซียนซัมมิตที่จะมีขึ้นปลายปีนี้
ค่ะ
ก็รัฐมนตรีว่าการส่วนประเทศเนี่ยก็มาเตรียมการกันนะครับ
ค่ะ
เป็นการประชุมครั้งที่ 27 นะครับจะจัดขึ้นที่กรุงกัวลาลัมเปอร์จริงๆกำหนดวันแล้ววันที่
27 ค่ะ
20-21 เดือนพฤศจิกายน
อืมค่ะ
นะครับ ก็มีเรื่องของเอกสารที่จะให้การรับรอง
ค่ะ
ฉบับหนึ่งก็เป็นเรื่องของการจัดตั้ง ประชาคมอาเซียนนะครับอีกฉบับหนึ่งที่สำคัญนะครับจริงๆมีหลายฉบับนะครับเอา2ฉบับที่สำคัญที่เราพูดไปคราวที่แล้วก็คืออีกฉบับหนึ่งเป็นเรื่องของวิสัยทัศน์
ประชาคมอาเซียน ค่ะ ค่ะ
อีก
ในปี2015เอ้ย2025อีก 10ปีข้างหน้า
เดี๋ยวจะยัง 2015อยู่เลยนะ2025ก็คืออีก10ปีข้างหน้า
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับผม ว่าเป็นอย่างไรนะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวในส่วนของ เอกสารเหล่านี้นะครับรายละเอียดต่างๆจะนำมาเล่าสู่กันฟังใน
ค่ะ
โอกาสแรกในอนาคตนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรารอให้ท่านผู้นำทั้งหลายให้การรับรองก่อนละกันเราถึงจะมาคุยกันอย่าง
ค่ะ
ถูกต้องเหมาะสม
ค่ะ
นะครับ วันนี้เนี่ยนะครับจะมาพูดต่อนะครับเกี่ยวกับเรื่องผลของการประชุมครั้งนี้ซึ่งไม่ได้พูดถึงเฉพาะเรื่องของอาเซียน
อืม
แต่พูดถึงเรื่องของความสัมพันธ์อาเซียนกับ UN หรือสหประชาชาติด้วย รวมทั้งมีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับ ปัญหาในระดับภูมิภาคแล้วก็ระหว่างประเทศด้วยนะครับ
ค่ะ
มาตรงของอาเซียน UN ก่อนนะครับอาเซียน UN เนี่ย จะ เรียกว่า เขามีการจัดตั้งหรือ เรียกนะครับ
ค่ะ
ระดับของความร่วมมือหรือความสัมพันธ์เนี่ยเป็น comprehensive partnership
อื ม
คำว่า comprehensive ภาษาอังกฤษ ภาษาไทยแปลว่าอะไร
ภาษาไทย
แปลว่ารอบด้านนะฮะแปลว่าอย่างครอบคลุมทุกมิตินะครับ
รอบด้าน ครอบคลุม
เพราะฉะนั้นความเป็นหุ้นส่วนระหว่างอาเซียนกับสหประชาชาติเนี่ย มันจะครอบคลุมทุกมิตินะครับ
ค่ะ
ทั้งนี้ในส่วนของท่านรองเลขาธิการอาเซียน ซึ่งร่วมอยู่ในที่ประชุมเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ได้นำเสนอรายงานผลการดำเนินงานตาม Joint Declaration on Comprehensive Partnership นะครับ
ค่ะ
ก็คือตัวแถลงการร่วมที่มีมาก่อนหน้านี้ ในเรื่องของการความเป็นหุ้นส่วนอย่างครอบคลุมหรือรอบด้านเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ สำนักเลขาธิการของทั้งสองฝ่ายก็คือเรามีสำนักเลขาธิการอาเซียนใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็มีสำนักเลขาธิการสหประชาชาตินะครับ
ใช่ค่ะ
ทั้งสองฝ่ายเนี่ย ร่วมกันจัดทำเอกสารฉบับนี้ขึ้นมานะครับ ที่ประชุมเนี่ยเห็นพ้องกับข้อเสนอแนะในรายงานมีเรื่องอะไรบ้างครับน้องฟิวเจอร์ครับ
ให้บูรณาการความร่วมมือระหว่างอาเซียนกับองค์กรต่างๆของ UN โดยไม่จำเป็นต้องจัดทำ MOU หรือ Framework of Cooperation แยกเป็นรายองค์กรค่ะ
ครับก็พูดง่ายๆคือว่าองค์กรต่างๆของ UN มีมากมายนะครับทำงานร่วมกับอาเซียนอย่างไรทำได้เลยไม่ต้องไปทำบันทึกความเข้าใจแยกอีกไม่ต้องทำความตกลงอะไรแยกอีกเพราะถือว่าอันนี้ครอบคลุมและตัวแถลงการร่วมอันนี้นะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
อันที่ 2คือบอกว่า
ให้พิจารณาแนวทางเพื่อจัดสรรงบประมาณสนับสนุนโครงการความร่วมมือต่างๆอย่างยั่งยืน โดยอาจขอรับการสนับสนุนจากประเทศที่3
โอเค
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นในเรื่องของงบประมาณก็มานั่งคุยกันนะ
ค่ะ
ว่าจะทำยังไงให้มันไม่ใช่ทำแล้วมันจบหยุดค้างชะงักนะฮะแต่ให้มันยั่งยืนมีเงินสนับสนุนอยู่ตลอด
อืม
ก็ดึงประเทศที่3เข้ามาด้วยก็ได้นะครับโครงการอะไรที่เป็นโครงการร่วมระหว่างอาเซียนกับสหประชาชาติเป็นต้นนะครับอีกสักประเด็นหนึ่งนะครับคือว่าที่ประชุมเห็นชอบอะไรครับ
ค่ะ ค่ะ เห็นชอบให้มีการจัดทำแผนงานความร่วมมือ 5 ปี โดยขอให้สำนักเลขาธิการอาเซียนโดยการสนับสนุนของ CPR
ครับ
นี่คืออะไรคะพี่อ๊อฟ
Committee of Permanent Representatives คือคณะทำงานของท่านทูต
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ของอาเซียนที่ประจำอยู่ที่จาการ์ตาครับ
อ๋อ
ครับผม
หารือกับเจ้าหน้าที่ประสานงานของ UN ที่กรุงจาการ์ตาเพื่อยกร่างแผนงานในโอกาสแรก
ครับ โอเคเพราะฉะนั้นที่จาการ์ตาเนี่ยมีเจ้าหน้าที่ประสานงานของ UN ประจำอยู่
ค่ะ
เราให้ไปคุยกับท่านทูตของเราที่ประจำอยู่นะฮะของประเทศสมาชิกอาเซียนที่ประจำอยู่ที่จาการ์ตาเช่นกันเพราะอยู่ด้วยกันอยู่แล้วแถวนั้น
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุยกันเลยเรื่องของการจัดทำแผนงานความร่วมมืออีก5ปีข้างหน้า
อืมค่ะ
นะครับอันนี้เป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับอาเซียนกับสหประชาชาตินะครับคราวที่แล้วเราพูดไปแล้วล่ะนะครับในเรื่องของการ
ค่ะ ค่ะ
สมัคร เป็นสมาชิกขององค์การ ที่อยู่ภายใต้อาณัติของสหประชาชาตินะครับ
ค่ะ
สมาชิกอาเซียนเนี่ยมีแนวทางร่วมกันที่บอกว่าเราต้องสนับสนุนแคนดิเดตของเราก็คือไม่แข่งกันเองพูดง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีการ
อ๋อค่ะ
ให้การรับรอง เขาเรียกว่า candidature นะครับหรือการสมัครเข้าเป็นสมาชิกองค์กรของสหประชาชาติของประเทศสมาชิกอาเซียนนะครับของไทยเรามีนะครับ
ค่ะ
ซึ่งกำลังจะรณรงค์เพื่อที่จะเข้ารับตำแหน่งคือตำแหน่งของ
สมาชิกไม่ถาวรใน UNSC ค่ะ
ค่ะนี่คือคราวที่แล้วที่เราพูดไปแล้วนะครับ
ค่ะ
วาระปีอะไรที่เราอยากจะดำรงตำแหน่งนี้
2560 ถึง 2561
เพราะฉะนั้นอีก2ปีเองนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย2560 ก็คือ 2000 อะไรดี 17นะกับ2018นะครับ
17 ค่ะ2018
2016 ปีหน้าเนี่ย 2559เนี่ยจะเป็นปีที่มีการเลือกตั้งแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลุ้นกันหน่อยว่าทางเราเนี่ยจะได้รับการเลือกตั้งหรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าใครติดตามข่าวก็จะทราบว่าเราได้รับการเลือกตั้งเป็นประธานของกลุ่ม G77 นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเรากำลังส่งทีมงานไปช่วยกันทำงานนะครับเพราะในฐานะประธานของกลุ่ม
อืม ค่ะ
G77 เนี่ย
ค่ะ
ซึ่งเป็นกลุ่มประเทศที่สำคัญมากๆของโลกเป็นจำนวน 77 ประเทศเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เป็นประเทศที่เรียกว่าอยู่ระหว่างการพัฒนาประเทศนะครับมีความสำคัญอย่างยิ่งเลยครับที่จะผลักดันวาระต่างๆที่เราเห็นว่ามีความสำคัญร่วมกัน
ค่ะ ค่ะ
ในเวทีโลกอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ให้กำลังใจทีมงานด้วยละกันที่จะไปทำงานกันที่นู่นที่นิวยอร์กนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากของไทยแล้วเนี่ยยังมีอินโดนีเซียนะครับซึ่งสมัครในตำแหน่งเดียวกันคือสมาชิกไม่ถาวรของ
ค่ะ
UNSC เนี่ยในปี
2562 ถึง 2563ค่ะ
ก็คือต่อจากไทยเลยนะครับอีก2ปีแล้วก็เวียดนามเนี่ยก็จะเป็นอีก2ปีถัดไปนะครับ 2563 ถึง 2564 นะครับ
ต่อจากไทยค่ะ ค่ะ 63 ถึง 4 แล้วก็ฟิลิปปินส์
จะข้ามไปหน่อย
ข้ามไปหน่อย
คือ2570 ถึง2571เขาพูดกันไปไกลเลยนะ
70 ค่ะ วางแผนยาว
<laughs> นะครับแต่ก็นะเอา
<laughs> ไกลมาก ค่ะ
เรียกได้ว่าแต่ละประเทศเนี่ยก็มีแผนงานของตัวเองแล้วก็อาเซียนให้การสนับสนุนเต็มที่ครับ
ค่ะ ค่ะ
ในการที่เป็นผู้สมัครของอาเซียนนะครับ
ค่ะ
อย่างที่เกริ่นไว้ก่อนหน้านะครับว่านอกจากเรื่องของความร่วมมืออาเซียนกับ UN แล้ว
ค่ะ
ก็ยังมีเรื่องของการแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นในประเด็นปัญหาในระดับภูมิภาคแล้วก็ปัญหาระหว่างประเทศด้วย
ค่ะ
อันนี้คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของประเทศสมาชิกอาเซียน10ประเทศคุยกันนะ
ค่ะ
มีเรื่องอะไรบ้างจ๊ะ
มีเรื่องสถานการณ์ในทะเลจีนใต้ค่ะ
แน่นอน เรื่องนี้เป็นประเด็นที่ ยังคงอยู่ในวาระการประชุมต่างๆนะครับ
ค่ะ
โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศต่างๆเนี่ยก็จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ
ค่ะ
เล่าให้ฟังคร่าวๆก็คือว่าอาเซียนเนี่ย ควรจะมี ความเป็นเอกภาพในเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ อย่างน้อยเนี่ยมุ่งไปในแนวทางที่การเป็นการแก้ไขปัญหาโดยสันติวิธีนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่อาเซียนมีความเห็นร่วมกันนะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ
มีใครพูดอะไรในที่ประชุมบ้างเอายกตัวอย่างสิ นะครับ
ก็ฟิลิปปินส์นะคะได้ย้ำท่าทีที่ต้องการให้มี full and effective implementation of the DOC และ
จ้ะ
จัด และให้จัดทำ COC ให้แล้วเสร็จโดยเร็ว
โอเคนะสำหรับผู้ที่ติดตามเรื่องของทะเลจีนใต้มาเนี่ย
ค่ะ
ก็คงไม่มีข้อกังขาใดๆว่า อะไรคืออะไรแต่ว่าสำหรับผู้ที่อาจจะไม่คุ้นเคยก็เล่าให้ฟังนิดนึงว่า
ค่ะ ค่ะ
DOC เนี่ยมีมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ 10 กว่าปีแล้วนะครับซึ่ง
ค่ะ
DOC เขาเรียกว่า Declaration on the Code of Conduct
อื
of the Parties
ม ค่ะ
in the South China Sea นะครับ
ค่ะ
เขาอยากให้มีการดำเนินการตาม DOC อันเนี้ยนะครับซึ่งลงมาตรการต่างๆไว้เนี่ยนะครับให้มันสมบูรณ์แล้วก็
ค่ะ
effective คืออย่างมีประสิทธิภาพ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็ใช้คำว่า full and effective เนี่ยแหละฮะ
and effective ค่ะ
ให้ DOC เนี่ยดำเนินการได้
ค่ะ
ในขณะเดียวกันก็มีการพูดถึงการเจรจาจัดทำสิ่งที่เรียกว่า Code of Conduct นะครับ
อ๋อ
ซึ่งในรายละเอียดแล้วเนี่ยตอนนี้ก็ คิดว่าในช่วงแรกถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะในช่วงที่ไทยเนี่ยเป็นประเทศผู้ประสานงานความสัมพันธ์อาเซียนจีนนะครับมีการเจรจาการจัดทำ
ค่ะ
COC ก็มี list of commonalities ก็คือตัวที่คิดว่าเห็นร่วมกันอยู่เป็นคร่าวๆเนี่ยใส่ไว้แล้วนะครับแต่ในชั้นนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้ออกมาเป็นรูปของ
ค่ะ อืม
COC หรือ Code of Conduct ที่เป็นเอกสารที่จะหวังว่านะครับเป็นเอกสารที่จะมีข้อผูกพันทางกฎหมายด้วย
ค่ะ ค่ะ
จะได้เป็นการบังคับใช้กับประเทศที่เป็นภาคีก็คืออาเซียนกับจีนนี่เองนะครับ
ค่ะ
จะได้ ป้องกันด้วยแล้วก็แก้ไขปัญหาความขัดแย้งตรงนั้นได้นะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ฟิลิปปินส์ย้ำนะครับอย่าลืมว่าฟิลิปปินส์มีบทบาท
ค่ะ ค่ะ
ชัดเจนมากนะในเรื่องของทะเลจีนใต้นะครับ
ในทะเลจีนใต้ใช่ค่ะ
แล้วเขาก็ จริงๆส่งเรื่องเข้าศาล
ค่ะ
ด้วยยุติธรรมระหว่างประเทศในการ บอกว่าในเรื่องกรณีพิพาทเขตแดนเนี่ยเขาจะฟ้องร้องจีนนะฮะในทำนองหนึ่งนะครับ
อ๋อค่ะ
ตรงนี้เนี่ยจีนก็ฟิลิปปินส์ก็พูดต่อว่าเมื่อศาลอนุญาโตตุลาการเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มีข้อวินิจฉัยแล้วเนี่ยจะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาโดยสันติเพราะฉะนั้น
อืม
ก็ยัง อิงไปอยู่กับศาลนะครับอันนี้ก็เป็นท่าทีของฟิลิปปินส์ยกตัวอย่างอีกสักเรื่องหนึ่งคือเรื่องของกลุ่มหัวรุนแรงสุดโต่ง
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับนี้ที่ประชุมก็ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงบ้างคะฟิวเจอร์
ก็ได้แสดงความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ที่ประชาชนของประเทศสมาชิกในอาเซียนเนี่ยเข้าร่วมกับกลุ่ม ISIS หรือ IS ที่เรารู้จัก
อือฮึอือฮึ
โดย เสนอให้พิจารณากำหนดมาตรการเพื่อผลักดัน อะไรคะเนี่ยพี่ออฟ
Langkawi Declaration นะครับ
<laughs> ค่ะ
on the Global Movement of Moderates
ค่ะ
นะครับคำว่า Global Movement of Moderates ก็คือ มันเป็นข้อริเริ่มนะครับของมาเลเซียนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของการที่จะให้มีกระแส ของโลกเลยในระดับโลกเลย ในเรื่องของทางสายกลางนะครับไม่นิยมความรุนแรงนะครับ
อืม อืม
ไม่นิยมความสุดโต่งนะครับทีนี้เนี่ยไอตัวลังกาวี Declaration หรือแถลงการลังกาวีเนี่ยก็ให้การรับรองโดยผู้นำไปเมื่อการประชุม สุดยอดอาเซียนครั้งที่ผ่านมาคือครั้งที่ 26 ที่
26 ค่ะ
จัดที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ด้วยแล้วก็ลังกาวีด้วยตัวนี้ก็เลยเรียกว่าลังกาวี Declaration
อ๋อ ลังกาวีอ๋อค่ะ
นะครับแล้วก็จัดไปเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับเป็นเอกสารสำคัญซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีการพูดบอกว่าเราก็ต้องดำเนินการตามนี้เรื่องของการ
ค่ะ อืมค่ะ
เดินสายกลาง
ค่ะ
นะครับ นิดนึงคือเรื่องของสิ่งแวดล้อมเผอิญเลยพอดีเลยก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ทาง
ค่ะ ค่ะ
ที่ประชุมได้คุยกันด้วยเรื่องการจัดการภัยพิบัติก็ดีช่วยเหลือกันเวลาประสบภัยพิบัตินะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของพายุนะเข้ามาแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดหรือเรื่องน้ำท่วมเนี่ยนะครับเราก็จะให้ความช่วยเหลือกันเช่นกันนะครับตรงนี้ก็เป็นประเด็นที่ทางอาเซียนคุยกันอยู่นะครับ
ค่ะ อืม เจอกัน ค่ะ ค่ะ
นอกจากเรื่องของการช่วยเหลือของประเทศสมาชิกอาเซียนในเกี่ยวกับภัยพิบัติแล้วนะครับจริงๆมันก็มีเรื่องของ
ค่ะ
ที่เกี่ยวข้องนะครับเรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน
ค่ะ
แล้วก็การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศด้วยนะครับตรงนี้ก็เป็นประเด็นที่อาเซียนให้ความสำคัญ
ค่ะ ค่ะ
โอเค ทิ้งท้ายของรายการวันนี้นะครับเพราะว่าไม่ให้ฟังหมด
ค่ะ
ทั้งเพลงเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่มีเวลาถามคำถามน้องฟิวเจอร์เตรียมคำถามมาถามเลยค่ะ
ค่ะ
อ่ะ
ขอถามว่า ประเทศไทยค่ะ
ครับ
สมัครเข้าดำรงตำแหน่งสมาชิกไม่ถาวรใน UNSC วาระปีอะไรบ้าง
ดีมากดีมาก
ถึงปีอะไร
ย้ำอีกทีนะครับคือจริงๆถ้าฟังรายการคราวที่แล้วเมื่อวันพฤหัสบดีแล้วก็วันนี้ด้วยนะครับวันอังคารเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จะรู้คำตอบแน่นอนเพราะว่าเราพูดหลายทีอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับอาเซียนโดยตรงแต่ว่าอย่าลืมว่าอาเซียนเนี่ยมีการ
ค่ะ
ตกลงกันนะครับว่าจะมี ผู้สมัครหนึ่งเดียวนะครับในแต่ละ
ค่ะ
ที่ว่างนะครับตรงนี้ก็เป็นที่ที่ไทยเนี่ยกำลังรณรงค์เพื่อหาเสียง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะสมัครเป็นสมาชิก
UNSC ค่ะ
ครับสมาชิกไม่ถาวรนะครับ
สมาชิกไม่ถาวร
non permanent member นะครับของ
ค่ะ ค่ะ
the UNSC หรือคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ United Nations Security Council
ค่ะ ค่ะ
วาระปีอะไรครับ อย่าไม่บอกว่ากี่ปีด้วยเพราะว่าน่าจะรู้ว่ากี่ปีนะครับอันนี้ร่วมสนุกเข้ามาเขียนมาติชมรายการนะครับ
อุ๊บ ค่ะ ค่ะ มาทักทาย
ชม ติรายการชมผู้ดำเนินรายการนะครับแล้วก็ผู้กำกับเสียงด้วยนะครับเมื่อกี้มีแผ่นเสียงตกล่องเล็กน้อยเปล่าไม่รู้นะฮะ
<laughs> ค่ะ <laughs> ค่ะ
ยังไงก็ขอบคุณท่านผู้ฟังนะครับขอบคุณฟิวเจอร์อีกทีที่มาร่วมรายการเดี๋ยววันหลังชวนมาอีกสนุกมากๆครับผมแล้วก็ขอบคุณนะครับพี่บัญชาสุดหล่อนะครับกับน้องสาวสวยๆที่มาช่วยเปิดเพลงวันนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ยินดีค่ะพี่ออฟค่ะ ค่ะ
วันนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่วันพฤหัสครับสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ